ก็ทิ้งช่วงนิดนึงแต่ลูกๆสีเหลืองคะสีเหลืองยังมีกำลังใจอยู่เลยนะคะ มีดรัมเมเยอร์สาวน้อยนะคะสามสาวน่ารักมากเลย นะคะ นะคะ ระวังลูกระวังระวังนิดนึงโอ้มองคุณพ่อคุณแม่อยู่เหรอคะ สีเหลืองโอ้ มีน้ำตาไหลแล้วนะคะไม่เป็นไรลูกสู้ๆค่ะสู้ๆค่ะ อีกนิดเดียวนิดเดียวนะ สีเหลือง ต่อไปค่ะจะเริ่ม นะคะสยามแผ่นดินทองค่ะมาแล้วค่ะสยามแผ่นดินทองสีส้มค่ะ นะคะสีส้มนะคะซึ่งวันนี้ใช้คำว่าสยามแผ่นดินทองซึ่งจะประกอบไปด้วยริ้วขบวนที่สวยงามมากเลยนะคะปีนี้ สีส้มได้จัดขบวนมาอย่างสวยงามนะคะมีพานพุ่มเงินพุ่มทองอัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์นะคะซึ่งกำลังจะผ่านบริเวณด้านหน้าท่านประธานค่ะ ตอนนี้สำหรับสีส้มนั้นนะคะมาใน เราใช้ในเรื่องของ สยามแผ่นดินทองในเรื่องของพระมหากษัตริย์นะคะแล้วก็กลุ่มของกองเชียร์ต่างๆนะคะ ก็อยากให้นักเรียนระมัดระวังนิดนึงนะคะลูกไม่เป็นไรอีกนิดเดียวนะคะรองเท้าอาจจะเป็นอุปสรรคบ้างนะคะไม่เป็นไรค่ะ อาจจะอีกสักครู่หนึ่งลูกๆอาจจะเปลี่ยนได้นะคะนี่ก็เป็นกลุ่มมีทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ค่ะ ยังยิ้มได้นะลูกยิ้มได้โอ้โหสีส้ม แม้เหนื่อยแค่ไหนก็ยังยิ้มเชิดเลยนะคะ สวยมากค่ะ สีส้มอลังการงานสร้างนะคะ ซึ่งจะมาของ ให้ข้อมูลไว้นะคะเป็นเกี่ยวกับนักรบชายนักรบหญิงนะคะ แล้วก็มีขบวนที่ติดตามมานะคะอัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเอามีสามล้อมาด้วยนะคะลูก ย้อนยุคดีจังไม่ทราบว่าสามล้อนี้มาจากลำปางหรือเปล่าคะเมืองเขลางนครหรือเปล่านะคะ นะคะ คนด้านหลังเหงื่อแตกนะคะสู้ๆนะคะลูกสีส้มเรานะคะ